สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับเทพเจ้า HD ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Street Glide CVO ค่ะลูกค้า รถปี 2017 นะคะ 5 HD นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถผลิตอเมริกาค่ะนำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand นะคะลูกค้า นี่ค่ะชุดเรือนไมล์ CVO นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 12,859 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่เล่น HD นะคะก็จะรู้ดีค่ะว่าคือ CVO ก็คือที่สุดของ Harley Davidson ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Street Glide CVO นะคะ รถปี 2017 ค่ะลูกค้า CVO จะประกอบนอกอย่างเดียวไม่มีประกอบไทยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสเปค 5 HD เป็นรถผลิตอเมริกานะคะ แล้วก็นำเข้าทั้งคันโดยศูนย์ Harley Thailand ค่ะสำหรับ CVO มีอะไรที่พิเศษบ้างอย่างแรกก็จะเป็นเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์พิเศษ CVO โดยในปี 2017 นะคะ แต่ก่อนนะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 107 นะคะ CVO ก็จะเป็น 114 CUBIC ที่เป็นประกอบนอกผลิตอเมริกาค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์พิเศษ CVO 114 CUBIC นะคะ 1,868 ซีซีนะคะ เป็น 114 ประกอบนอกนะคะ อย่างถัดมาก็จะเป็นชุดสีพิเศษเฉพาะ CVO เท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะมองตั้งแต่ 100 เมตรก็รู้ว่าเป็น CVO ค่ะ เพราะว่าชุดสีของเขานั่นเองค่ะ ชุดสีเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะ มีชื่อสีว่า Starfire Black Atomic Red ค่ะ ชื่อสีของเขามีความหมายค่ะลูกค้า มันไม่ใช่แค่ดำตัดแดงนะคะ ต้องดู detail ใกล้ๆค่ะสำหรับสีดำของเขาที่เป็นชื่อว่า Starfire Black นะคะ เขาได้แบบ inspiration มาจากหลังคาโรลส์รอยเลยค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มี glitter นี่ค่ะลูกค้า ยิ่งออกแดดนะคะ ยิ่งสะท้อนวิบวับตาแตกเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นดำมีประกายเป็นเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนสีแดง Atomic Red นะคะก็คือเป็นความร้อนแรงดุดันนะคะดำตัดกับแดงสวยมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างถัดมาก็จะเป็นชุดแต่งที่มากับ CVO เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายของแต่งที่แต่งมาเพิ่มก่อน แล้วก็ของแต่งที่มากับ CVO นะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็จะเป็นท่อนะคะ ปลายท่อเป็น CFR คอท่อเป็น Vance and Hines นะคะ กล้อง Screaming Eagle ค่ะ แล้วก็จุนกล่อง Screaming Eagle นะคะลูกค้า เล็บหมีพร้อมกับ docking ค่ะ ติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์หรือว่าที่เราเรียกกันว่าไฟมิกกี้เมาส์ก็เป็นของ HD นะคะ นี่เลยค่ะ ของแต่งที่มากับ CVO ค่ะ CVO นะคะก็ให้ของแต่งมาแบบจุกๆอยู่แล้ว อย่างแรกเลยก็จะเป็นชุดท้ายนั่นเองค่ะ ชุดท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ CVO ค่ะก็เป็นต้นแบบของ ท้ายลาดที่คนนิยมไปแต่งกันเลยก็มาจาก CVO นั่นเองนะคะ อย่างถัดมาก็จะเป็นเบาะค่ะ เบาะ CVO นะคะ ปลอกแฮนด์ CVO เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชุดลำโพงค่ะ CVO นะคะก็จะมาพร้อมกับลำโพง Boom Audio Stage 2 ก็คือมีลำโพงหน้า ลำโพงเสียงแหลมเสียงทุ้มนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าหลังก็มีลำโพงมาให้แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพวกชุด footboard คันเบรกคันเกียร์นะคะ ก็เป็น CVO ทั้งหมดเลยค่ะ ก็เราก็ crash bar พร้อมกับกัดเข่านะคะ ซึ่งไม่ใช่กัดเข่าธรรมดาค่ะ มีพัดลมด้านในเป็นกัดเข่าแบบระบายความร้อนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูปั๊มค่ะลูกค้าเนี่ยปั๊ม CVO ค่ะ ก็จะเขียนเลย Custom Vehicle Operation หรือว่า CVO นั่นเองค่ะล้อหน้าล้อหลังเป็น CVO นะคะ ไฟหน้าก็เป็น CVO ค่ะ HD นะคะ เป็น LED นะคะ ชิวหน้าสี Smoke แบบนี้เลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ มองจากมุมไหนก็หล่อนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนี่ค่ะคันเกียร์หน้าหลังก็เป็น CVO นะคะ จะมีโลโก้ HD นะคะ รถปี 17 ค่ะ สายหัวเทียน Screaming นะคะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ CVO นะคะ ดู detail ค่ะ ลายไม้ค่ะลูกค้า คาดกลางถังน้ำมันรถปกติจะไม่ได้แบบนี้แน่นอน CVO คือใส่ลวดลายใส่ detail มาให้แบบ ละเอียดมากๆนะคะ ตรงกลางถังน้ำมันก็จะเป็นคำว่า Custom Vehicle Operation โดยรถปกตินะคะก็จะเป็นชื่อรุ่นใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือ CVO นั่นเองค่ะ เรือนไมล์ CVO ค่ะ detail แบบไหนบ้างนะคะ ก็จะมีโลโก้ HD นะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ ตรงขอบที่เป็นขอบ เลขนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยค่ะ รถปกติจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเฉพาะตัว CVO เท่านั้นเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะนี้ค่ะ ลูกค้าเห็นอะไรไหมคะ ลวดลายไม้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะโอ้โหใส่มาให้เหมือนในรถยนต์เลยนะคะ นี่แหละค่ะคือความพิเศษของตัวพิเศษของเขาค่ะ ฝาถังน้ำมัน pop-up เป็น HD นะคะ แล้วก็กุญแจค่ะ ดูกุญแจ CVO ค่ะ นี่เลยก็จะเขียนบอกเลยนะคะว่า Custom Vehicle Operation จะไม่ใช่กุญแจรถปกติเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกอย่างมีรายละเอียดมาก ๆ นะคะสำหรับตัว CVO นะคะ ที่สุดของ Harley Davidson ค่ะ เป็นรถในใจของใครหลาย ๆ คนเป็นรถในความฝันนะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้แอดมินเปิดให้ราคาสุดเร้าใจแน่นอน ราคาตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดไว้ให้ใน description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ